เดี๋ยวจะให้นักแสดงนะครับ ทดสอบภาษาว่าภาษาไทยเขาคล่องขนาดไหนนะครับ กับข้อความนี้ เอาไม่เอาได้ไงมันมาทั้งตั้งแต่ยาวตรงนั้นแล้วหนูจะมาไม่เอา นี่คนนี้น่าจะได้ธนพรมาแก้หน้าให้คุณหน่อย พูดคำนี้ได้ไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องห้องเรียนครูกั้งนะครับตอนนี้เราอยู่กับเบื้องหลังเรื่องที่2แล้วนะครับเรื่องแรกไปยังไม่รอดเลยอันนี้เรื่องที่2แล้วนะครับ ก็สำหรับเรื่องแรกนี่ที่ถ่ายทำไปเวลาเรากระชั้นชิดมากเรื่องนี้ก็ผมพยายามเต็มที่มากเลยนะนี่ดูอุปกรณ์เสริมนะอันนี้คือไฟที่ไปเสริมมาเมื่อกี้ก็ถ่ายฉากในห้องเรียนนี่นักแสดงประมาณ849เทคนะครับ400เทคเอาจนแบตเนี่ยแบตกล้องตัวนี้ครับหมดนะครับอันนี้กล้องตัวนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูศิลธิดานะครับ กล้องแล้วก็ไฟประกอบฉาก อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียน ที่เราใช้ถ่ายทำนะครับก็ขอขอบคุณห้อง 2/2 นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรายงานเวรให้เขาก่อน 2/1 ขอโทษทีครับ 2/1 ครั้งนี้ปณิดาเขาเล่นเป็นตัวร้ายนะเล่นเป็นตัวร้าย นี่ฮะดูตามองบนอันนี้รายงานเวรครับรายงานเวรให้ 2/1 นะครับ กดเป็นรูปเลยนะแบบถ่ายรูปไปด้วยอะไรเงี้ย ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลง ปิดไฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับลืม ไปแล้วครับสมองมันหลายงานนะครับ อันนี้ทีมงานครับนั่งทราบลาบอยู่เนี่ยคือทีมงานหมดนะครับดูหน้าตาทีมงานครับ พูดนะฮะนี่คือทีมงานของชุมนุม NTP Studio นะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบไหวพริบสติปัญญาของนักแสดงนะครับ เดี๋ยวจะให้นักแสดงนะครับทดสอบไหวพริบทดสอบภาษาว่าภาษาไทยเขาคล่องขนาดไหนนะครับกับข้อความนี้ หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ไอหู
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง เริ่มจากปณิดาก่อนแล้วกัน
อะไร
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ้งตุ้งตุ้ง
เกือบได้เกือบได้ไม่ได้ดูชนินครับชนิน ได้ไหมครับ ไม่ได้อ่ะพรพัน
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
เร็วกว่านี้ครับ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
เร็วกว่านี้ครับ
หุงอะไร
<laughs> หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุนอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุนยังไงหุนคืออะไรหุนหุง
หมูหมึกกุ้งหุง
ครับ
อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ใช่ครับ
หมูหมก <laughs> อะไรเมื่อกี้นู้น หมูหมึกกุ้งหุนอุ่น
หุนคืออะไรครับ นี่มาดูนี่ไม่ใช่ทีมงานนะครับ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นตุ้น
หุนคืออะไรหุน <laughs> ไม่รอดนะครับเมื่อกี้ได้อยู่หนึ่งคนหนึ่งคนโอเคครับป้าเราไปข้างล่างกันนะครับ ครับห้องม.3 ได้ครับ หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งภูทะเนศ
หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งพูดได้ไหม3 4
ขึ้นไม่ได้ครับ
<laughs> ดูพัชรพงษ์บ้าง หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งครับ
หมูหมก
<laughs> เรามีคนที่พูดได้อยู่หนึ่งคนนะฮะแต่เราจะไม่ท้อผมเชื่อว่าเด็กของผมเนี่ยทักษะภาษาไทยเนี่ยคล่องแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่า ผมถามไปกี่คนแล้วนะฮะ แต่เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเยอะอยู่ผมว่าน่าจะเปอร์เซ็นต์น่าจะถึง10อยู่ครับเพราะว่าผมน่าจะถามยังไม่ถึง10คน จินตนา หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งพูดเร็วๆได้ไหม บ่ได้ครับนี่ก็บ่ได้แล้วนะฮะ พี่เวลาพูดคำนี้ได้ไหมหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง <laughs> นี่ผมถามไปหลายคนแล้วนะแล้วเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ายอด ของเรามันยอดที่ถามมันเพิ่มขึ้นแล้วคนตอบไม่ได้เนี่ย มันก็ คนตอบผมพูดอะไรของผมเนี่ยคือคนตอบได้เนี่ยมันเท่าเดิมแต่ยอดการถามเรามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราน้อยลงน้อยลงนะครับเดี๋ยวเราไปถามครูภาษาไทยดีกว่า
ครูคะถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องค่ะ
ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องแล้วครับ ปั๊บ โอเคครับโหดูมีมารยาท <laughs> ครูภาษาไทยไม่อยู่นะฮะ อะไรวะเนี่ย
ไม่ขึ้นเลย ขึ้นแล้วครูขึ้นแล้วครูขึ้นแล้ว
ดูจนหลอดรีบยังไม่มีน้ำเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปถามโรงอาหารนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะต้องเอาขยะนี้ไปทิ้งก่อนมันเป็นขยะอะไรนะชนิน
รีไซเคิล
รีไซเคิลยังไงอ่ะ
ทั่วไป มันมีเศษอาหาร
ใช่ครับแก้วน้ำเป็นขยะทั่วไป แก้วน้ำเป็นขยะทั่วไป กระป๋องโลหะหรือว่าขวดใสๆรีไซเคิลกลับมาใส่ไหมก็ได้เด้อ
ขยับมาใกล้ใกล้ก็ได้ดอก
ไอ้สิบอกให้เจ้าได้ฮู้
มาสอยกันให้เราเป็ สีชมพู
โลกสีใดน่าอยู่เนาะลา สำหรับใครที่ยังไม่ฟังเพลงนี้นะครับกดเข้าไปฟังที่ช่องเดิมผมนะครับ นายปัฐยาภรณ์จันทชัยครูจะถือปลั๊กมาทำไม ครูจะได้ดูเยอะ จะได้ดูเยอะ ฉะนั้นเราต้อง รินน้ำออกกันใช่ไหมครับ
ค่ะเราต้องเท
ก็ดูลำบากลำบาก เทตรงนี้นะ
จวดเลย
ดูนะฮะเด็กๆดูนะเด็กๆว่าคือเราต้องเทพวกอันนี้ออกก่อนเพราะเราจะใส่ในขยะทั่วไป โอ้นี่มีทีมงาน เอาขยะไปทิ้งแล้วนะครับ
ขึ้นมือคุณแล้วขึ้นมือขึ้นมือขึ้นมือ
เนี่ย โอ้ย ดูไม่มีขยะนี่คือเราจัดการขยะแล้วในแต่ละวันนะครับในรอบวัน
แล้วก็จะเป็นด้านกีฬานะคะเรียนดีกีฬาเด่นเป็นดนตรีค่ะนั้น
โอเคเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปโน่นฮะไป
ครูค่ะหนูไม่ได้ใส่รองเท้าน่ะ กีฬาเยอะมาก
ทำไมไม่ใส่รองเท้า
ก็ครูเดินมาก่อนน่ะ
ให้ชนินถือ หนูไม่ใส่รองเท้าก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาซึ่งเราจะมาทดสอบภาษาไทยของนักกีฬาว่านักกีฬาของเราเนี่ยมีความคล่อง กับการออกเสียงได้มากขนาดไหนนะครับนี่คนนี้เลยคนนี้เลย รุจิราครูท้ารุจิราหน่อย คือตอนนี้ครูไปถามมาหลายคนมากไม่มีใครคือเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันน้อยมากมีคนเดียวจากที่ครูถามมาทั้งหมดที่พูดคำว่าหมูหมึกกุ้ง
ไม่หรอกไม่
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้
หรอกไม่เอาคำนี้
เอาหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
แลกกัน
ไม่เอาได้ไงมันมาทั้งตั้งแต่ยาวตรงนั้นแล้วหนูจะมาไม่เอา
แลกกัน
คุณลองให้เขาพูดคำว่าถนนนี่ถ้า
อย่างนี้ได้ไง
ไม่
เขาพูดฉัน
ถนน
ไม่ หนูพูดหมูหมึกกุ้งอะไรนะ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
<laughs>
หุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
ครับ
คือพูดเด้งแลกกัน เด้ง
มดแดงใครจะพูดเป็น
เด้ง
รินแดง
เอาแบบ
รุนแดง
หนูพูดของครูก่อน
รุนแดง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุน
<laughs>
รู้สึกยังไง
เอาเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
ใช่เนียนเนียน
รุนแดง
ลิ้นแดง
รุนแดง
รินแดง
รุนแดง
รินแดง
รุนแดง
รินแดกรินเดิงรินใดรินแดง
เราว่าไงเนี่ยครูอย่างเนี้ยเรียนแบบแดง เห็นไหมครูก็พูดไม่ได้นะ
อะไรนะ เอาใหม่ช้าๆไงแน่กรู
ไงเนี่ยครู อย่างเนี้ยเรียนแบบแดง
มาคืนน้ำมันบรันมันแดง เอาใหม่ช้าๆที่เป็นคำที่คือมันฟังยากมากเลยนะ
ขนาดรุนแรง
อะไรนะ
ไงเนี่ยครู
ไงแงไงแงกลู
นางเนื้อม
นางเนื้อม
เนี่ยเรียน
เนียริน
ตัวแบ
ดูแบ
แดง
มันแดง รินแดง มันแปลว่าอะไร
วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเบ้นี่นะเรียนแดงนะครู
เขาจะกลับบ้านเด้อ
แดงภาษายาว มาเซลนะครู
มาแซว เมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้คือ
วันนี้ครูจะพานักเรียนไปแบมาแซว มาแซวภาษาไทยหนูไม่รู้
มาแซวก็ได้อะ
มาแซวกัน
วันนี้ครูจะพานักเรียนไป
แบมาแซว
แม่
บ้านเด้อบ๊ายบาย ไปแบมาแซว
ไป อะไรแบะเนี่ยคืออะไร
นี่แน่ครูมาเก็บมาแซว
ไปเก็บ อ๋อไปเก็บมาแซว
ไหนครูรวมสิ
ไงเนี่ยกูตะเมือนดินแดง <laughs>
ง่าย
นี่คนนี้น่าจะได้ธนพรมาแก้หน้าให้ครูหน่อย พูดคำนี้ได้ไหมคนสุดท้ายของวันนี้เขาจะมาแก้หน้าให้ช่องผมแล้วผมจะยืนอยู่ในสังคมได้อีกต่อไปพูดคำนี้ให้ครูฟังหน่อยหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
ยังติดอยู่นะต้องขออภัยนะ <laughs> ได้อยู่ถือว่าได้นะครับให้สองคนแล้วกันเดี๋ยวผมไปคิดเปอร์เซ็นต์มาให้ดู หนูไงนะ
ทำไมหนูเก่งจัง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
ได้แล้วคุณหนูไปซ้อมมาไง
ไม่ได้ซ้อม
หนูไปซ้อมโอเคอ๋อแล้วตอนนี้ทุกคนได้หมดแต่ต้องไปเข้าแถวแล้วนะครับ สำหรับ
มันไปซ้อมนะเพชรในโบจะไปซ้อม
คลิปนี้และวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับกด Subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
กดออกเลยค่ะกดออกด้วยไม่ต้องกดแล้วกดออก
<laughs> กดออกไปไหน <laughs> โอเคครับ ไปเข้าแถวครับ
หมูหมึกกุ้งหูหู เจเจเจ ครูหนูว่าครูได้เขมรอยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหมสำเนียงก็ได้
สำเนียงครูได้อยู่ครูได้ มันครูอยากได้คนนี้ไหมครูหาเมียเขมรเลยครูลงได้แน่
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปครูขอท้าหรือว่านักเรียนท้าครูหรือใครท้าใครยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะตอนท้ายๆเนี่ยรู้สึกว่านักเรียนจะท้าครูนะครับ ทีนี้เรามาต่อในช่วงที่มีสาระกันนิดนึงพอดีครูทิ้งท้ายไว้ว่าท้ายคลิปเนี่ย ครูจะพาทุกคนไปหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเรามีสูตรคำนวณให้นะว่าการหาร้อยละหรือการหาเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดยังไงนะครับไปดูสูตรการคำนวณกันครับ ปุ๊บสนใจ ส่วนทั้งหมดคูณด้วย100สิ่งที่เราสนใจนะครับส่วนก็คือการหารเนาะเอามาหารจำนวนทั้งหมดแล้วคูณด้วย100ก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราแล้วนะฮะ จากคลิปถ้าใครได้สังเกตก็จะพบว่า จำนวนที่ครูสอบถามทั้งหมดมี11คน แต่มีเพียงแค่2คนเท่านั้นที่ตอบได้นะครับ เราจะมาหาเปอร์เซ็นต์ของคนที่ตอบได้กันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจก็คือ2ใช่ครับจากทั้งหมด11ใช่ไหมครับนี่ฮะ จากนั้นแทนค่าในสูตรครับก็จะได้2ส่วน11และคูณด้วย100 2ส่วน11ก็คือการหาร ทีนี้เราก็หารจำนวนตัวเนี้ยออกมาเป็นทศนิยมให้ครูหน่อย ใครจำการหารเศษส่วนออกมาเป็นทศนิยมไม่ได้นะครับเดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ข้างบนย้อนกลับไปดูได้ เมื่อเราหารออกมาเสร็จมันจะได้ 0.1818 ครับเอามาคูณด้วย100ก็จะออกมาเป็น 18.18% เป็นไงครับเยอะไหม <laughs> ก็ยังถือว่าไม่เยอะนะครับ 18.18% ไม่ถึงครึ่งนะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะพยายามทำให้เกิน 50% นะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีอะไรเพิ่มเติมตรงไหนมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ คลิปหน้าอยากให้ครูทำอะไรท้าอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวกันครับสวัสดีครับ